เอานักเก็ตปะ
โอ้ยกลัวมัน
นักเก็ต
ไม่เห็นน้องนะ
แล้วก็เนี่ย ไปทอดให้กินเลยเดี๋ยวมันด่า เมื่อคือใครไปคุยเสียมเปิ่นให้ไม่หน่อยเบิ่งก็ได้ต้องถามสูตรด้วย กินเนื้อแซ่บหรอ
อืม
ครับแขนไหม
แหนรวยภาษามันยังไงเขาจะไปทวงมันไม่ถึงมากิน
ปลาไปถึงยังมาก บาทเดียว มีซอสซอสมะเขือ
บอกเขาถึงไหมมั้ง
นี่สิ
อืม เกิดทำไมมึงทอดไม่เห็นอร่อยอย่างนี้เลย หัวมาก
เคย
ฮะ
กระปุกเดี๋ยวกลับน้ำใดได้
แล้วกลับหูยุมันเอากลับอะไรอยู่
อันนี้มันมาใหม่นะผมว่าใหม่โฟรุ่นทอง
เพราะว่าคันมันเบิร์มันก็หัวสนิทเบิร์ดิ
มันต้องมีฝา โอ้ยมันมีฝาปอฝา แต่ว่า
ส่วนในหงอ่ะ
ต้องเอาของเรา อืม สุดยอด เดี๋ยวไม่อีกวะ
ถ้าอยากว่า
กินกิน ปล่อยคนนั้นจะไป
อืม
ปลากับว่าไห้เนาะ แต่ที่ยังผมก็ได้แค่ห้า KFC
เอาก็กินร้านไหนก็ไม่ใช่ไง ก็ซื้อหัวหากับค่อยหลักให้ฝา
แต่ที่ร้านเขาให้เลย ถ้าเอาซีซีเขาไม่ให้ฝาลูกค้าตกเอาสาม
น้ำรีฟิลเลย
ไม่ตลอด พอครับก็ได้
ที่จริงที่จริงถ้าสมมติว่าตั้งใจมากินไก่เองเราไม่ต้องเอา refill ได้เลยมันไม่คุ้ม ได้ฟูใจ เคยจำเถียงกันเนอะได้ฟูกูจะบอก มันนั่นเนี่ย
เอาน้องอันนั้นแม่ไม่ยกคือว่า เยอะมาก
เออกินเรื่อยๆนะจอยมึงบังคับ น้องพ่อยก็ให้น้ำไม่น้องพ่อยไปเลยมาก
อยากมากหรอกเป็นไงเนาะ ตอนคุณจะฟ้องเดี๋ยวเขาตายแล้วแค่คือว่าชีวิตได้
ในโซนตัดเองหน่อยเนาะ คืออันเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่มันตัด
สาม สิบ
ตอนเราที่เราแม่มันจะเข้ากรอบเนาะ
อันนี้มันอยู่ในตัวอัพไร น้องหอนเอายัง
ความกรอบอยู่ได้นานขนาดไหน
ไก่นี้อยู่ได้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงอีกสามสิบนาที
แต่ว่าเขาทอดเรื่อยๆเล่นมามึง มือนึงเกลียดทอดไก่มันจะ จากหอม ตายปะ
จักจักชิ้นบ่
อืม
ถุงหนึ่งมันจะมีอยู่สิบแปดชิ้น สองถุงเท่าไหร่ สามสิบเออใช้หกอ่ะ มันก็ร้อยร้อยขึ้น เจ็บปากเจ็บข้อง ล้างเยอะๆเอาที่สู้ว่า
กินโลดจนอัน ชูใส่
ที่ทาง
กินเต็มทีได้ป่ะคะแล้วเสร็จทีเดียวไม่ใช่ว่าเนี่ย
กินแล้วยังเสร็จเนาะ กินแล้วเสร็จ รอบอก เอ้าต้องพูดดีแล้ว
อย่างนี้ก็มีนะ
อะไรวะ ไม่ต้องกินแล้วเลย
เธออยากกินเร็วกว่าเนาะ
กินแซ่บ
ไม่มีปูอะไรหรอก
ตอนนี้ไม่มีในโซนธรรมดาโปรวันอังคารหมดแล้ว
เป็นเคสเดี๋ยวคิดคิดซี่เดี๋ยวคิดว่าฉันพาเธอมาสมัครงาน ที่รถมอไซค์ งานต้องกันเทือนทุกเอกสารต่อยต่อย
ช่วงแรกหางาน
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ได้พร้อมกันเลยนะคนหนึ่งไหนแต้มคนหนึ่งไหนนีนวะ
ตอนนั้นเขาบ่เรียกว่าแฟมิลี่ไง เขาเลย ไปสลับกัน
เตรียมไปสมัครให้พอ
วันนี้ เอาร้านก็ย่างหน่อยมือนึง ย่างหน่อยเปวดหัวก็อยู่ไฟไม่อยาก ร้อนเหรอ กินนักเก็ตก็เป็น ยิ้มได้ดอก บอกเสียวยังจากในห้องบอกเลย
ว่าวิดีโอข้อหาตัว
ไม่เหนียว เครื่องเติมมีเน็ตไหม
ไม่มี
มี Wi-Fi ไหมวะ
ไม่มี
Wi-Fi KFC
ถ้าของก็เสือกด้วย